โอ้ <laughs> พี่ต่อทำไมน่ารักอย่างนี้อ่ะ อยากกินกล้วยไหมคะ บรรยากาศดีเนาะร้านเนี่ย เออ นี่พวกแก กว่าเราจะเจอกันได้ ใช้เวลานานมากแทบเป็นลม
เออนั่นน่ะสิ
ใช่
ว่าแต่เรามาอัปเดตชีวิตกันหน่อยไหม <laughs> นี่จ้ะ นาฬิกาที่ผัวฉันซื้อให้ ซื้อให้มาจากนิวยอร์กเลยนะ แฟนรวยเวอร์
แหมแกแค่นี้ก็ทำเป็นคุยเนาะฉันอะไม่อยากจะพูดเลยแฟนฉันอะสายเปย์จะตายแค่ฉันงอนนิดๆหน่อยๆนะเงินในบัญชีก็เข้าเป็นหมื่นๆแหละ
หืมฉันจะอ้วก แฟนฉันน่ะนะก็มีเหมือนที่พวกแกโม้ไว้นั่นแหละ ที่สำคัญนะแฟนฉันน่ะหล่อมาก รวยด้วยขาวแถมไอ้นั่นน่ะลำเวอร์ แล้วก็สำคัญมากๆเลยนะเขาอะรักฉันมากเลยนะแก
เฮ้ยแก้วทำเป็นมั่น โปรโมทซะดิบดี ฉันเลยอยากเห็นหน้าแฟนแกจริงๆเลย
จริง
มน ว่าแต่แกล่ะ มีเมียกับเขาบ้างไหม ฉันไม่เห็นแกพูดถึงถึงเลยนะ
ก็มีนะ เห็นว่ากำลังจะมาหา
โอ้แกนี่ก็ไม่เบาเลยนะ
ฮัลโหลที่รัก มาถึงแล้วเหรอ เดี๋ยวจะออกไปรับนะ เดี๋ยวฉันออกไปรับแฟนก่อนนะ
อืม พี่ต่อ
เฮ้ย
เนี่ยแฟนฉันเอง เดี๋ยวฉันออกไปรับแฟนก่อนนะ
อืม
อ้าวมาแล้วเหรอ เข้าร้านเลยนะ
แล้วเรื่องของเราล่ะ
น้องเชอ
ค่ะ
พี่มีของขวัญอะไรมาฝากด้วยนะ
อะไรนะ
เปิดดูเองสิ
โอ้ <laughs> พี่ต่อทำไมน่ารักอย่างนี้อ่ะ
รู้เปล่าซื้อมาจากไหน
จากไหนเหรอคะ
อเมริกา นิวยอร์กเลยนะ
อ้า <laughs> งั้นพี่ต่อรอหนูแป๊บนึงนะหนูมีอะไรจะเซอร์ไพรส์
จ้ะ
อันนี้อะไรเอ่ย <laughs> พี่ต่อค่ะ
ว้าว เดี๋ยวพี่พาไปโลสำเภานะ
อยากกินกล้วยไหมคะ
แล้วมันเกิดเรื่องแบบนี้ได้ยังไง
หวี หวีชอบตัวไหนเลือกเลยนะ เดี๋ยวเขาซื้อให้
ตอนนี้สวย
ใส่ก็เอาสิ
เขาเลือกไม่ถูกอะเขาเอามาเลยได้ไหมคะ
ได้ งั้นเอางี้นะ เดี๋ยวโอนตังค์ให้
น่ารักที่สุดเลยเขารักหวีมากๆเลยนะ
อ่า หมื่นนึงพอไหม
ขอละค่ะ
ไปไปดูโซนนู้นดีกว่า
พี่ต่อคะ เราไม่ได้เจอกันตั้งหลายวัน ดูพี่หล่อขึ้นเยอะเลยนะคะ หล่อๆแบบเนี้ย แก้วกลัวพี่นอกใจแก้วจังเลย
แหม แก้วก็ปากหวานนะเนี่ย บางทีพี่ก็ไม่เข้าใจพ่อแม่พี่เหมือนกันนะ ว่าทำไมได้ลูกชายหล่อขนาดนี้ ล้อเล่นนะจ๊ะ
อืม งั้นแบบเนี้ย พี่ห้ามทิ้งหนูไปไหนนะคะ หนูอ่ะ จะรักพี่อ่ะจนฟ้าดินสลายเลย
จ้า ไปกันเลยไหม เออคือ ตอนแรก พี่ก็สับสนอ่ะ ก็เลยลองคบดูหลายๆคนอ่ะ แต่ มันไม่มีความสุขเลยอ่ะ ไม่เหมือนตอนที่อยู่กับมนอ่ะ
นี่พี่หลอกพวกเราเหรอ แล้วทำไมต้องเป็นแก๊งพวกเราด้วยอ่ะ
อืม พี่ก็ไม่ได้ตั้งใจหรอก มันอาจจะเป็นแค่เรื่องบังเอิญอ่ะ ขอโทษนะ
พี่พี่เดี๋ยวก่อนนะ แล้วพี่ต่อรู้หรือรับเหรอ
มา รับสิ
เพื่อนสาว
ทำไมแก
ยินดีต้อนรับเข้ากลุ่มนะคะ
แหมชะนี